สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เป็นเมนูอาหารจานเดียวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นเมนูเส้นค่ะ ก็คือผัดไทยกุ้งสดค่ะ ใส่ไก่ไก่ชิ้นเนาะค่ะพี่น้องผัดไทยของหนูนี่เด้อค่ะพี่น้องสิบ่คือไผค่ะ แล้วก็จะใส่พวกเนื้อเสือเอิกไล่ลงไปนำค่ะมื้อนี้ใส่ไก่นะคะพี่น้อง ส่วนผสมก็จะมี นี่ค่ะ เอ่ออกไก่หั่นสไลด์ค่ะ กุ้งสดค่ะ กุ้งแห้งค่ะ หัวไชโป๊สับค่ะ หอมแดงกระเทียมสับนะคะ พี่น้องนี่นะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนี่ก็สิบ่คือหมู่อีกเด้อค่ะพี่น้องสิบ่ได้เคี่ยวใส่น้ำตาลไว้ค่ะเอาแบบสดๆเลยค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันว่าผัดไทยสไตล์หนูเป็นจังไดค่ะ รับรองว่า เฮ็ดของหนูนี่เฮ็ดจังซี่ค่ะแซ่บคือกันค่ะ พี่น้องกินเบิดคือกันค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาดูกันเลยค่ะ น้ำมันหนูจะใส่เยอะหน่อยนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันมันจานใหญ่ค่ะ ก็จะใส่หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะพี่น้อง พอหอมแดงกับกระเทียมเริ่มหอมค่ะหอมแล้วค่ะพี่น้องใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่สองฟอง วิธีทำของแต่ละคนนะคะ พี่น้องก็สิบ่คือกันนะคะแล้วแต่เฮาถนัดค่ะพี่น้องแต่ของหนูนี่รับรองว่า ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแล้วก็แซ่บนำค่ะ พอไข่เริ่มสุกค่ะพี่น้องใส่กุ้งกับ อกไก่ลงไป นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ กุ้งกับเอ่อไก่นะคะ พี่น้องต้องให้มันสุกเลยนะคะพี่น้องถ้ากุ้งบ่สุกเลยเวลาเข้าไป กินมันสิแบบว่าหรือไปผัดอีกรอบนึงมันสิเป็นเละๆค่ะ ตามด้วยหัวไชโป๊ค่ะ พี่น้องจะว่าจักผัดอีหยังต่ออีหยังใส่ร่วมกันเบิดพี่น้องตัว นี่แหละค่ะสไตล์หนูสูตรหนึ่งจะบ่คือไผแล้วบ่มีไผคือค่ะพี่น้องรับรองว่าแซ่บ เอาละค่ะพอทุกอย่างสุกค่ะพี่น้องพักใส่จานไว้ค่ะ ตักออกค่ะ นี่ค่ะตักออกพักใส่จานไว้ค่ะ เรามาทำน้ำราดกันค่ะเติมน้ำมันลงอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่ไปสามทัพพีค่ะพี่น้องตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยน้ำปลา รู้สึกว่าเอาเข้มนะคะพี่น้องเข้มพอค่ะแล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ เพราะว่าหัวไชโป๊ก็จะมีรสเข้มแล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีค่ะพี่น้อง ใส่เส้นลงไปค่ะ หนูก็บอกว่าน้ำตาลปี๊บตัวนี้มันออกแดงๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะหนู เฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะค่ะจะเป็นสีจังซี่ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ผัดเส้นให้เข้ากับน้ำค่ะพี่น้อง นี่จ้ะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะสุกหรือ ที่เฮาพอใจว่าเอาเส้นส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนูขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะเดี๋ยวกลัวมันคลิปจะยาวเกินไปค่ะ หนูเริ่มบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องหนูเอาเป็นเส้นเล็กธรรมดาเลยค่ะบ่แม่นว่าเส้นผัดไทยหรือเส้นจันทร์ค่ะเพราะว่าสะดวกแบบนี้ค่ะพี่น้องกินเส้นน้อยสิแซ่บค่ะ แล้วก็ผัดไทยหนูจะบ่มีถั่วลิสงเนาะค่ะจะบ่ใส่ค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องมักถั่วก็ใส่ลงไปนำเด้อจ้ะ บ่ใส่ถั่วบ่ใส่เผ็ดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพอผัดเสร็จเริ่มสุกค่ะใส่ส่วนผสมที่เราผัดไว้ตอนแรกค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ใส่หลายๆเลยค่ะพี่น้อง ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นะคะจะเป็นกระทะง่ายมากๆค่ะพี่น้องพวกหนูกินกันเยอะหลายคนค่ะอาจจะผัดทีละจานก็บ่มีเวลาค่ะพี่น้อง นะคะ นะคะ เวลาผัดเส้นนะคะมันจะติดกันดูสิค่ะพี่น้องเอาตะเกียบด้วยค่ะ ส่งขึ้นดูสิค่ะ นี่ค่ะมันจะขึ้นเป็นเส้นไฟเส้นมันค่ะ เอาตะเกียบซอยค่ะ เอาละค่ะเพราะว่าหนูใส่น้ำมะขามหน่อยแล้วก็ไม่ได้เคี่ยวน้ำมะขามเนาะค่ะสีสันก็เลยสอ่อนแน่หนูก็เลยจะเติมซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แค่นี้พอค่ะพอเป็นสีค่ะ นะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวถั่วงอกยุบลงค่ะพี่น้องเส้นเท่ากับสน้อยลงเองค่ะบ่ต้องห่วงว่ามันก็สลายค่ะสินะคะพี่น้องเพราะว่านุ่นใส่ถั่วงอกหลายเพราะว่าที่นี่เขาชอบกินถั่วงอกกันค่ะนะคะ นี่ค่ะผู้ใดมักไข่ได้หลายก็ใส่ลงไปอีกได้ค่ะ มีดำอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง หนูขอเติมน้ำตาลอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องเมื่อกี้ชิมแล้วอ่อนน้ำตาลไปเปรี้ยวเข้มพอดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะหนูจะผสมซีอิ๊วดำคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วบางคนบ่มักซีอิ๊วดำบ่ต้องใส่ด้วยค่ะอันนี้คือหนูเฮ็ดกินของหนูค่ะสไตล์หนูด้วยจ้ะพี่น้อง บางคนก็ว่าผัดไทยยังใส่ซีอิ๊วดำนี่คือความชอบนะคะ นี่ค่ะ พอตาเส้นซุปถั่วงอกซุปค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยใบกุ้ยช่ายค่ะใส่ลงไป เอาละค่ะ ใส่ลงไปให้เบิดเลย คลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ ต้องมีตะเกียบซอยด้วยค่ะพี่น้องตะเลี้ยวอย่างเดียวบ่ได้ค่ะเพราะว่าเส้นมันเปียก นี่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็น อันเสร็จค่ะพี่น้องผัดไทยของหนูเดี๋ยวหนูมาใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ผัดไทยกุ้งสดใส่ไก่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเป็นผัดไทยที่บ่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอีหลีละค่ะพี่น้องต้องมีเนื้อสึกเอิกไล่มีไก่หรือมีหมูนะคะมื้อนี้หนูเอาเป็นอกไก่ค่ะ ก็ใส่ไข่ใส่อีหยังปกติคือผัดไทยทั่วไปแต่มื้อนี้ค่ะแต่เต้ากัวหรือเต้าหู้แผ่นค่ะพี่น้องบ่มีนะคะแล้วก็รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดๆแต่สิบ่มีเผ็ดมีมันของความถั่วก็บ่มีเพราะว่าบ่ใส่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะหนูเอาเส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาธรรมดานี่ค่ะมาผัดเส้นเหนียวนุ่มแซ่บค่ะ แล้วก็การผัดก็บ่คือหมู่ค่ะพี่น้องถ้าไปเบิ่งต้นคลิปสมมุติว่าหนูบ่ได้เคี่ยวน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะผัดลงไปสั่นเลยค่ะแซ่บค่ะพี่น้องสำหรับหนูเนาะค่ะก็จะมีบักนาวบีบใส่อีกค่ะ แล้วก็ถั่วงอกแล้วก็ใบกุ้นช่ายสดๆจากสวนเฮาค่ะพี่น้องนี่จ้ะขอพูดหลายๆเนาะค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเบานัวหัวมวนเขามากินข้าวห่วมผ้าค่ะมื้อนี้พามากินผัดไทยกุ้งสดจ้าสไตล์บ้านๆของหนูค่ะ